สวัสดีครับลูกคิวแสนดีครับ ดูเครื่องคูโบต้าครับ เอาขึ้นตอนเมื่อวานครับนี่ครับ
อันนี้ตอนที่เท่าไหร่ครับ
ตอนที่7ครับ
เอาตอนที่6นี่ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
เอาไปลองดูแล้วครับ เอาไปลองขับดูแล้ว
ลองแล้วเมื่อเช้า
แรงไหม
ทดมอลเล่ไหมไอ้ใส่มอลเล่ไหมมอลเล่มัน
อะไร
ลื่น
เลื่อน
ไอ้มอลเล่ตัวของเครื่องตุ๊กๆมันลื่น
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่
ไม่ไต่สายพานนี่
นี่ สายพานอยู่นี่ <coughs> ถอดมอลเล่ตัวนี้ไปเปลี่ยนไหม
อ๋อ
ไปซื้อใหม่ นี่ก็ทำตัวรองแบต กันแบตมันตก เครื่องมันแรงสิ่งแบตกระโดดลงตุ้ม <laughs> ประกอบคืนแล้วนี่ เหลือนี้ ไอ้เหลือ สายพานตัวนี้เอาตัวนี้มาใส่ แล้วก็ซื้อสายพานตัว ได ชาร์จ ตัวไดชาร์จน่าจะวางตรงนี้มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนอีกทีหนึ่งถ้าไม่วางตรงนี้ก็หาที่วางใหม่ เสร็จวันนี้แหละ
อันนี้
วันนี้แหละ
ติดวันนี้ครับ
ช่วง น่าจะช่วงบ่ายมั้ง ใช่ไหมนี่ใช่ไหม เสร็จปุ๊บพร้อมส่ง
ตรงลูกค้า
สิ่งเลย
พร้อมตรงลูกค้าติด
เปิดฝากระโปรงวิ่งเลย
<laughs>
มันปิดไม่ได้
มันติดไอ้เนี่ยมันสูงเกิน
เราจะถอดถังออก ดูก่อนไม่แน่ใจ เอาถังเดิมนี่แหละ
อ๋อต่อทางเอาแต่น้ำมันยังไง
เอาถังน้ำมันรถยนต์ไง
<laughs> อ๋อ
เอาสายตัวน้ำมันรถยนต์มาเข้า ใส่กรองตัวนี้
ครับ
ใส่สายกรองวิ่ง ต่อเข้านี่มั้ง
วิ่งได้
ดูก่อน
ดูก่อนครับ
ได้ไหมน่าจะได้อยู่นะ
ค่อยดูก่อน แล้วก็ตอดอันไหนออก
เอาแบบนี้เลย
อันนี้แหละเท่ละ ต้องเปลี่ยนหรอก สวัสดีครับต่อเลยป้านา มาแล้ว ครับรถปลาครับยังไม่ติดตำบุญครับ
ยังกันทีกัน โอ้ปวดหัวเอาผัวดีกว่า
สัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์ดิขับเมื่อเช้าแรงไหม
อ๋อทำไมเมื่อยแต่ว่า นั่งมอเตอร์ไซค์ไปมันเมื่อยเอว
สัมภาษณ์ดิ
กลับมาเช้าแรงไหมครับต่อเริ่มพัฒนา
มันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ต้องใส่วินทูโบมันจะได้
ซื้ออะไรมาอีกครับ
ซื้อเปลวเปล่าน้ำพร้าวครับ
นี่อะไรครับ
เอาฝากครับ พูดเล่นเฉยๆไม่ให้กินหรอก
นี่ครับอะไรครับ
วินเทอร์โบ
โอ้
ดูครับ
จะได้แรงๆเจอนะ
เหนื่อยจังนะ
ลืมของเปลวเปล่าเปลวเปล่ากินกับพี่ไหม
อ่ะ
กินกับพี่ไหม
กิน
เดี๋ยวพี่กินด้วยได้ไหมง่าย
คือทำงาน
ใคร
คือไม่ดันทุรังให้ตัวเองเพื่อจะเรียนไป
การเมาเบียร์
เมื่อกี้การแดงครับ
ก็การเมาเบียร์หรือเปล่าว่าไอ้โอ๊ตจัดเบียร์อะไรเบียร์3 ขวด4 ขวด มันไปหอบเข้ามาหมดเลย ก็ไว้เอาไปเนาะก็เลยไปหอบมาให้คนตีที่เป็นเลย
อ๋อวันนี้นะ
ออกไปแล้วนะแต่เราก็ได้อยู่
ขับรถเกรดเด็กที่เป็นเลยคือ
เด็กอ้วนนะ
มันของพ่อมันไม่เรียนต่อเลย
เก่งเก่ง
มันเรียนเก่งไหม
เรียนไม่เก่งหรอก มันขยัน
นั่นแหละมันเรียนไม่เก่งใช่ไหม
เย้ยกระเดาเลยโอ้ เชื่อเมื่อกี้นะ เชื่อเมื่อกี้นะ
อืม
โอ้ร้อนนะ
มันเรียนไม่เก่งใช่ไหม
เดี๋ยวมาขับรถเก๋งบางนี่ขับรถเก๋ง
ไอ้ก็ดีนี่คือ
ทุกคนไม่ต้องตกใจครับ
รู้ว่าตัวเองไม่ไหวแล้วที่ออกมาทำงานอะไรเงี้ย
เนื้อไปแก้ความทำไม
สายันของเรา <laughs> ร้อนยานิดหนึ่งครับ
นอนยาก
เทอร์โบ
ตรงนี้ตามที่วางเบ็ดครับ
อันนี้คือ
นี่โดนตัวนี้เนี่ย
ตัวนั้นก็ไปทั้งหมดเหมือนกัน
ไม่รู้ ไอ้ ขั้วมันอยู่งี้แหละ เอียงไปไงมันโดนหัวมันโดนไม่ใช่ลวดโดนนะ
จะบอกว่าอะไร ฮะ ไปหมด
ทำงาน เก็บงานบ้าน ยกต่อ นอนไปเก็บมันอยู่ ยก งานให้มัน
โจยกเต็นท์ ไปเช้าวิ่งเงากี่บาท
20 บาท ทำไม
เอาอะไรแค่นั้น
ปกติก็แค่นั้นแหละ
ทั้งเชื่อมทั้งอะไรเอา20 บาท
เออ
ทั้งเชื่อมทั้งเกียร์ให้เลยไฟยังเกียร์
ก็ไปดูหน่อยก็ปกติก็เอาแค่นั้นเนาะ
ผมก็บอกโอ้โหทุกวันนี้มันขึ้นทุกอย่างใช่ไหมไฟยังขึ้นนะ
ขึ้นแต่บาท5 บาท จะบอกอุ้ยขึ้นทีละ10 บาทเลยอะไรนี่
ไม่ก็บอกว่านี่มันทั้งเครื่องทั้งอะไร เครื่องทั้งเกียร์
ไฟไฟ ท่อนี่อยู่เนี่ย
แกยกนั่นน่ะยกไอ้อะไรนะ
เนี่ย
ไม่ ยกไอ้วาล์วตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ยกยัง
นี่แล้ว
ทำไมมันแน่นเลยวะ เกียร์หรือเปล่าวะ ยกวาล์วหรือเปล่า
นายพิมพ์มาอันนี้ก็ได้เดี๋ยวดู
ก็ใช้เข้าไปถึง
ก็ดูต่อคลิปหน้าแล้วเลยครับ